ผมมาบอกข่าวและขอให้ญาตินะครับคือตัวท่านช่วยบอกข่าวให้ผมหน่อยครับ ผมอยากจะรวมทีมกับใครสักคนหรือใครก็ได้ครับที่รวมทีมกันในการไปสร้างสรรค์อาชีพใหม่ที่จะเกิดประโยชน์กับโลกใบนี้ ซึ่งในแนวทางของผมก็คือพวกเราเนี่ย มารวมทีมกันนะครับ จากวันนี้แหละเราเริ่มปรับสภาพของเราแปลสภาพของเราให้เราไปสามารถทำมาหากินได้ดี มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนพัฒนาการทำงานร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์นะครับรวมถึงไปพัฒนาด้านต่างๆให้ดียิ่งขึ้น ทั้งทางโลกทางธรรมจากนั้นเราสร้างเครื่องมือสำหรับ1ครับไปรับจ้างญาติที่จะสนใจมาแปลสภาพ ให้สภาพของญาติเนี่ยดียิ่งขึ้นมันเหมือนกับคนที่อยากจะรวยเราก็แปลสภาพให้ญาติมีความพร้อมที่จะรวยเช่นมีนิสัยรวยพร้อมกับมีความพร้อมด้านต่างๆคือเราช่วยกันติดตั้งได้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ จากนั้นครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องรวยอย่างเดียวนะครับคือการแปลสภาพขอให้แค่ดีขึ้นแนวคิดก็คือ โลกใบนี้นะครับจะดีขึ้นได้มีหลายวิธีแต่การที่คนเราเนี่ย สามารถที่จะทำมาหากินได้ดีมีความสุข มีความรักต่อตนเองความรักต่อผู้อื่นความรักต่อโลกใบนี้ มีความคิดในแนวทางที่จะ ทำให้โลกนี้สวยงามนะครับ เพิ่มมากขึ้นมันก็ดีนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้ไปเปลี่ยนทุกคนให้กลายมาเป็นแบบนี้นะ เพียงแต่เราแทรกสิ่งนี้เข้ามามันเหมือนกับที่โลกใบนี้เนี่ยแทรกสมาร์ทโฟนเข้ามา แทรกระบบธุรกิจเข้ามาแทรกวิทยาศาสตร์เข้ามาแทรกอุตสาหกรรมเข้ามาแทรกศาสนาเข้ามาเช่นเดียวกันครับการที่ พวกเรา จะรวมทีมกันเพื่อ สร้างอาชีพดีๆสักอาชีพหนึ่งแทรกเข้ามาในสังคมเป็นเรื่องปกติวิดีโอนี้ถึงวิดีโอที่6แล้วครับ หลังจากที่เปิดใจ ค้นคว้าอยู่นานผมก็ไปเจอ เครื่องมือที่ถ้าหากว่าคนที่สนใจนะมีญาติช่วยบอกต่อวิดีโอไปแล้วเริ่มมีญาติสนใจจะมารวมทีมกันเพื่อสร้างอาชีพดีๆคือเราเข้าถึงคุณค่าในตนเอง ร่วมเข้าถึงคุณค่าร่วมกันนำไปสู่การสร้างสรรค์คุณค่าสิ่งต่างๆเนี่ย ทั้งหมดครับถ้าเรามาหาคำตอบและทำให้เกิดขึ้นจริง6ข้อตามหน้าจอนี้ มันจะไปได้ง่าย ซึ่ง ผมเองก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าผมเชื่อมั่น ในความสามารถที่จะไปค้นพบคำตอบที่ใช่ค้นพบสิ่งดีๆมันเหมือนกับถ้าจะยกตัวอย่างนะครับ จากแผ่นดินใหญ่เลยนะ อพยพมาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยของเรานี่แหละนะครับมีหลายคนซึ่ง ไปเข้าถึง คุณภาพของการทำมาหากินจนมีกิจการของตนเองส่งต่อถ่ายทอดทั้งกิจการความรู้ความสามารถความเคยชินในการที่จะทำมาหากินได้ดียิ่งขึ้นรุ่นสู่รุ่น จนรุ่นต่อๆไปเนี่ยกลายเป็นเจ้าสัวกลายเป็นคนที่ มีเงินหลายแสนล้านมีที่ดินหลายแสนไร่นึกภาพครับ เด็กน้อยกลุ่มหนึ่งทำโครงงานทดลอง ส่งครูเกี่ยวกับทัชสกรีน แล้วมีทีมงานที่มาตื่นตัวกับทัชสกรีนนี้ เขาไปพัฒนาใช้งานกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ชนิดต่างๆ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แรกๆมันก็จะกลายเป็นมีปุ่มกดด้วย แล้วก็สัมผัสหน้าจอได้ด้วย ทัชสกรีนได้ด้วย แต่กว่าที่มันจะใช้การได้เนี่ย มันมีเครื่องที่ใช้การไม่ได้ หลายเครื่องทีเดียวนะครับ แต่เขาไม่ล้มเลิกนะครับ ทุกท่านครับ ผมกำลังพูดถึงความเป็นไปได้นะครับ ที่พวกเรานะครับ จะมารวมทีมกันสร้างสรรค์อาชีพใหม่ วิเคราะห์สถานการณ์โลกใบนี้ก็ได้นะครับว่า เราจะรวมทีมกันดีกว่าไหม ในการสร้างสรรค์รูปแบบการทำมาหากิน รูปแบบการพัฒนาตนเอง พัฒนาทีม ให้ดีและกลมเกลียวยิ่งขึ้น ผมไม่ได้บอกว่ามันง่าย แต่ผมอยากให้มองไปถึงจุดที่ขนาดคนอพยพยังไปเป็นเจ้าสัวได้ แค่ทัชสกรีนเนี่ยยังกลายเป็นสมาร์ทโฟน ซึ่งโอ้โห เป็นมูลค่าสูงมากนะครับ สมาร์ทโฟนที่ไปอยู่ในมือแต่ละคนแล้วก็ ผมเองอะตั้งแต่มีสมาร์ทโฟนมาเนี่ย ผมก็ใช้สมาร์ทโฟนไปหลายเครื่องแล้วนะครับ ขนาดเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนนะครับ แต่ยังใช้หลายเครื่องมากๆ ทุกท่านครับ มูลค่ามันเป็นเงินเนี่ยมันเยอะมาก ญาติรักทุกท่านครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นทีมแปรสภาพ ให้ตนให้ทีม ให้สิ่งต่างๆ ดีขาขึ้น ให้ประเทศชาติให้หน่วยงานดีขาขึ้น ไม่จำเป็นครับ อาชีพใหม่อาชีพอะไรก็ได้ แต่ผมยืนยันครับว่า บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเพื่อ1ครับเป็นการจุดประกาย 2เป็นการพิสูจน์เพราะว่าวิดีโอนี้เนี่ยถึงวิดีโอหมายเลข6แล้ว แล้ววิดีโอหมายเลข7ต่อไป ผมก็จะไม่รอช้า จะมาอธิบายให้ญาติเข้าใจว่าโอ้โห เราจะไปเข้าถึงคุณค่าในตนเอง เราจะไป ถึงสิ่งที่ดีมันดียอดเยี่ยมได้ยังไง จาก6ข้อนี้ก็จะอธิบายแบบเท่าที่ผมรู้เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วผมพูดตรงๆ หลังจากที่อัดวิดีโอหมายเลข5เสร็จ ผมก็ไปทำบุญเสร็จแล้วก็ไปทานข้าวออกกำลังกายนะครับ ระหว่างที่ออกกำลังกายก็นึกออกอ๋อมันไม่ยาก มันง่ายแบบนี้นี่เอง สรุปให้เข้าใจง่ายนะครับ คือผมเนี่ยไม่ใช่คนพูดมากนะ แต่ต่อไปผมจะยิ่งพูดน้อยมาก แต่จะรอรับฟัง อาจจะมีใครสักคนเดินเข้ามาแล้วบอกว่าสนใจ การรวมทีมเพื่อสร้างสรรค์บางอย่างกับดาม ซึ่งคำว่าบางอย่างคืออะไร ผมบอกไว้หมดแล้ว หรือรวมทีมเพื่อร่วมสร้างอาชีพใหม่กับดาม หรือ อยากแปลสภาพอะดามต้องทำยังไง ผมอยากให้เป็นคนที่ถ้าจ้างผมได้ก็ยิ่งดีนะ แต่ถ้ามาคุยกันก็ถือว่ามันเป็นการให้แก่กันนะครับ ผมก็จะรู้สึกว่ามีคุณค่า แล้วได้อยู่ในสิ่งที่ตนสนใจและจะถนัดต่อไป ก็ ขอความกรุณานะครับ ในการช่วย บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ให้หน่อย ถ้าจะกรุณาดูต่อ หรือจะทำอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยินดีทั้งหมดนะครับ แต่ขอให้เป็นแบบดีๆนะครับ แบบไม่ดีไม่อยากได้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอกันจริงๆครับ